สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยว สาวดอยจะพามา ขอดเกล็ดปลาในลำห้วยกัน ขี้เกียจขอดที่บ้านนะขอดที่บ้าน มันไม่สะดวกเหมือนที่นี่นะลงมาขอดตรงนี้แล้วก็ปล่อยมันลงน้ำไปเลย เพราะว่าตอนนี้ข้างล่างก็ไม่มีใครเขาอันนี้เนาะ ลืมไปนี่ได้ปลามา3 ตัวนะคะ พอดีเขามาขาย แล้วก็ซื้อ โลวันนี้เขาขายลดราคา โลละ50 บาท มันมีทั้งแบบ3 ตัว4 ตัวมีทุกอย่าง แต่สาวดอยเลือกเอา3 ตัวตัวมันจะใหญ่นิดนึง วันนี้เขาขายลดราคาเขาบอกว่าปลามันตายคาที่ดักมั้งทุกทีเขามาขายนี่ ปลามันจะสดอยู่ มันจะไม่เป็นแบบนี้นะเขาก็ขายโลละ60อันนี้เราเอามาอาศัยว่าลงมาขอดเกล็ดมันสะดวกดีเฉยๆนะคะในลำห้วยอ่ะ เพราะว่าจริงๆแล้ว เดี๋ยวก็กลับไปล้างให้สะอาดเหมือนเดิมมันเลย อาศัยแค่น้ำในห้วยนี่อย่างเดียวไม่ไหวหรอก มัน มาอย่างว่านั่นแหละน้ำในลำห้วยนะมันใช้สารพัดประโยชน์เนาะ มันไม่ได้ใช้แต่อันนี้กับไอ้นี่อย่างเดียวว่าอย่างนั้นเหอะ เนาะมา เนี่ยเดี๋ยวเราก็ ขอดเกล็ดเอาขี้ออก อะไรออกเสร็จหมดแล้วเราก็ ค่อยกลับไปล้างยังไม่รู้ว่าจะทำเมนูอะไรนะคะ ไม่ว่าจะทอดจะต้มจะนึ่งหรือจะปิ้ง ดูก่อน แต่ที่แน่ๆคืออากาศร้อนๆเอ้ยไม่ใช่อากาศร้อนๆสิอากาศหนาวๆเย็นๆแบบเนี้ย มันต้องซดน้ำร้อนๆเนาะ ต้มยำ ช่วงเนี้ยงดกินของทอดได้ก็จะยิ่งดีเนาะ เพราะว่าหน้าหนาวเนี่ย อะไรไขมันกินจำพวกไขมันอ่ะมันละลายช้า ให้กินอะไรที่แบบต้มนึ่ง ปิ้งอะไรแบบนี้ไปก่อน มันจะดีกว่านะสาวดอยว่านะ สาวดอยก็เลยพยายามที่จะสรรหาเมนูอะไรที่มันเกี่ยวกับ นึ่ง กำลังคิดค้นเมนูอยู่ ก็ว่ากันด้วยผักนี่แหละเป็นหลักเพราะว่าแถวบ้านเราผักมันเยอะแล้วผักมันก็ถูก ผักเอยเผือกมันอะไรเดี๋ยวจะเอามาลองแปรรูปดูเนาะ มาแปรรูปอาหาร แต่ จะลองมาทำแบบให้มันที่มันไม่เกี่ยวกับทอดอ่ะ อีกอย่างนะหน้าช่วงเนี้ยน้ำมันก็แพงแพง แล้วเวลาใช้น้ำมันทอดนี่เปลืองมาก แต่หากจะต้องใช้น้ำมันก็ ลองมาปรุงอาหารแบบไหนที่มันใช้น้ำมันได้น้อยที่สุด กำลังคิดค้นแปรรูปอาหารอยู่ คิดนะคิดทั้งวันนะ แต่แล้ว คราวที่คลิปก่อนก็ได้นะเกี๊ยวผัก เกี๊ยวซ่าผัก นึ่ง ก็อร่อยดีนะก็เพิ่งจะลองแปรรูปดูนะเห็นเขาทำ สุกี้โลเห็นเขาทำไอ้นู่นไอ้นี่กัน แต่เราก็มาลองมาดัดแปลงของเขาในอีกแบบหนึ่ง ไส้ของมันก็ไม่จำกัดเนาะ ทำยังไงก็ได้ ตอนนี้ปลาขอดเสร็จแล้วนะคะ ผิดไปช่วงนี้มีแต่อาหารอยู่ในหัวนี่ น้ำหนักไม่รู้จะลดได้หรือเปล่า <laughs> เมื่อวานนี้ก็ทั้งวันเลย จำไม่ได้ว่ากินข้าวหรือเปล่านะกินเกี๊ยวผักนึ่งนั่นแหละอร่อย เดี๋ยวจะทำกินอีกอยู่เดี๋ยวรอหลานๆมาเยี่ยมก่อน นี่ปล่อยลงไป ปล่อยลงไปนะเนี่ย เวลาเราลงมาล้างในห้วยอย่างเงี้ย มันจะไอ้นี่ดีนะ ล้างไปแล้วก็ปล่อยมันไหลไปไหลไปเรื่อยๆเนาะ ถามว่ามันสะอาดเดี๋ยวก็กลับไปล้างต่อที่บ้านอีกรอบนึง อันนี้เราล้างแบบ ไอ้ที่มันสกปรกเยอะๆออกไปเนาะเอาขี้เอาอะไรมัน เดี๋ยวพอกลับไปที่บ้านเราก็ล้างแค่ล้างน้ำสะอาด ก่อนที่เราจะมาปรุงอาหารแค่นั้นเอง นี่ โอเค ก็เป็นอันว่าสะอาดเรียบร้อย ไประดับหนึ่ง สะอาดตรงที่ขี้มันไม่มีแล้วเนาะ3 ตัว 50 บาท ก็ถือว่าไม่แพงนะ โลหนึ่ง50 บาทเนาะถูกนะบางที่ไม่มีแล้ว อันที่จริงถ้ามันไม่ตายคาที่มันก็ <coughs> เหมือนทุกทีมันก็โลละ60นะ โอ้ยขี้ปลากระเด็นใส่มือ ตอนนี้นะไม่รู้จะทำอะไร นั่งทอผ้าอยู่ตั้งนานแล้ว ก็เลยลงมา ก็เลยว่าลงมาขัวปลาแล้วก็ทำคลิป ขัวปลามา เผื่อว่าใคร เวลาแต่สาวดอยว่าหลายคนนะถ้าบ้านเขาอยู่ติดลำห้วยลำคลองแบบเนี้ย ก็น่าจะมีมาเนาะมานั่งครัวปลาอยู่ในลำคลองแบบเนี้ย มันดีกว่าเยอะเลยสะดวกด้วย ส่วนขี้ปลายังไม่เอาออกนะ อันที่จริงถ้าเอาเขียงมาด้วยก็ดีนะแต่นี่เนี่ยขี้เกียจขนลงมา มีดนี่ก็ไม่คมไม่คมนะ แต่ก็ดีแล้วแหละไม่ต้องคมเยอะ คมเยอะเดี๋ยวก็เสี่ยงอีกนี่ เราก็เอาขี้เอาไส้มันลอยไปกับน้ำเดี๋ยวปลาเล็กปลาน้อยมันก็มาตอดกินหมด แล้วก็ถ้าเรากลัวปลาอยู่บนบ้านของเรามันก็ไม่ต้องทิ้งแถวๆนั้นเหม็นคาวอีก ถ้าหมูหมากาไก่มันยังไม่ทันมากินเนาะ แต่นี่เราปล่อยลงแม่น้ำอ่ะ ถ้าจะถามว่าแม่น้ำสกปรกไม่ต้องห่วงหรอก เพราะว่าขึ้นชื่อว่าลำห้วยเขาใช้งานทุกอย่าง ทั้งซักผ้าทั้งอะไรมีหมดทุกอย่างนั่นแหละมั้งสาวดอยว่านะ เราระวังแค่อย่างเดียวอย่าทิ้งขยะลงแค่นั้นแหละ เหมือนที่เราเอาลงมาครัวปลาหรือลงมาล้างผักล้างอะไรก็ช่างเหอะ พวกเนี้ยเดี๋ยวมันจะมีปลาอยู่เนาะปลาเล็กปลาน้อยเดี๋ยวมันก็มาตอดกินหมด เนี่ยดูอย่างเกล็ดปลาพวกเนี้ยเนี่ยมันก็ปล่อย ทำเสร็จแล้วก็ปล่อยนะเดี๋ยวมันก็ไหลลงไปนะ เดี๋ยว ปลาตัวเล็กตัวน้อยมันก็ขึ้นมามันก็มาตอดกินหมด บางทีก็ไม่ใช่แต่ปลาหรอกนกมันลงมาหากินในลำห้วยเนี่ยมันมาเจออะไรมันก็กินหมด ได้ละ3 ตัว3 ตัวนี่กินกับลูก2 คนคาบหนึ่งไม่หมดนะ กินกับลูกสาว2 คนไม่หมดมาอยู่บ้านกันแค่2 คน แม่แกก็ไม่กิน แม่แกจะ แกกินอยู่ถ้าเป็นปลาปิ้งปลาอะไรนะแต่ว่าอย่างว่าแหละคนแก่บทจะกินยากก็ยากบทจะกินง่ายก็ง่าย โอเคค่ะเสร็จละ เดี๋ยวเราก็กลับเนาะไปกลับขึ้นบ้านกันเถอะนี่ เสร็จเรียบร้อยได้แล้วปลา3 ตัวเดี๋ยวจะไปประกอบเมนูอะไรค่อยว่ากันเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็นี่ ถ่ายให้ดูบรรยากาศ อยู่ในลำห้วยสาวดอยก็ยังอยู่ในสภาพนี้เลยนะ คือวันนี้ทั้งวันก็คงจะ ไม่ปลดชุดนี้จนกว่าจะอาบน้ำเลยเนาะเพราะว่าอากาศมันเย็นมากเลยตอนเนี้ย จะถามสาวดอยว่าถ้าสาวดอยอยู่คนเดียวทำไมยังใส่แมสอุ่นดีถอดทีไร เนี่ยมันเย็น มันเย็นเนี่ย แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราใส่แมสอย่างเงี้ยมันก็อุ่นดี อุ่นดีเนี่ยป้องกันอะไรหลายอย่างนั่นแหละป้องกันกลิ่นเหม็นกลิ่นอะไรก็ได้ด้วย โอเคค่ะสำหรับ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ขอบคุณนะคะ ไว้เดี๋ยวพบกับ เมนูไอเดียอะไรอีกที่สาวดอยจะเอามาลงให้ได้ดูฝากติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสาวดอยด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย ไปกลับขึ้นบ้านกันเอาปลาไปล้างต่อ